เจเร่ร่อนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปเที่ยวลาวจีนโดยรถไฟนะครับ เริ่มแรกนะครับ เจก็จะเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปยังประเทศลาวก่อนนะครับ โดยเราจะไปพักที่ลาว 1 คืนนะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เราจะเดินทางจากประเทศลาวสู่ประเทศจีนนะครับ โดยนะครับการใช้รถไฟนะครับ เราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับ เราจะออกเดินทางนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ไปที่นะครับสถานีรถไฟ 12 ปันนานะครับ พอถึง 12 ปันนาแล้วเราก็จะเดินทางไปอีกที่ปู่เอ๋อนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเดินทางไปอีกที่ยูซีนะครับ และจากยูซีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปที่คุนหมิงใต้เลยนะครับ หลังจากเราเที่ยวที่คุนหมิงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยโดยใช้เครื่องบินนะครับ เราจะไม่นั่งรถไฟกลับอีกแล้ว จากประเทศไทยสู่ประเทศจีน ใช้เวลาทั้งหมด 2 วันนะครับ ไปแล้วจ้า โหลดกระเป๋าแล้วจ้า กลับบ้านกัน เย้ ได้กลับบ้านแล้ว ก็ผมก็เปลี่ยนที่บอเต็นครับ โมหาน ด่านลาวจีนครับ แล้วก็มาโมหานมาเรื่อยๆครับ มาถึงคุนหมิงใต้ครับ
กี่วัน
วันหนึ่งครับ
วันหนึ่งเต็มๆเลย
ครับ กลับบ้านกัน ไปจ้า เราก็ดึงตั๋วไปเนาะ ทำไมมีพี่คนไทยด้วย <laughs>
อ๋อทำ YouTube ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
เหรอ อืมชื่อช่องอะไรคะ
ช่องเจเร่ร่อนครับ
เจเล่ร่อน
ครับผม
อ๋อ แล้วทริปหน้าจะไปไหนต่อ
คลิปหน้าผมว่าอยากจะไปอินเดียครับ
อยากไปอินเดียไปเมืองไหนคะ
ครับ ไปนิวเดลีครับ ครับ ปิดเทอมผมก็เลยมาเที่ยว
อ๋อโอ้นี่ยังเรียนอยู่
<laughs> ครับ ผมเป็นครูครับสอนเทคนิคครับ ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ครับ
ปิดเทอม
กลับบ้านกันจ้า กลับบ้านกันจ้า สวัสดีครับ ครับ 800 56A เรา 56A มีไหม 56 56จะกลับบ้านแล้ว ผ้าห่มมีหมอนด้วย ปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้หลายเครื่องเลย 56A ขออนุญาตครับครับ ครับ โอเค ได้เลยจ้า ใส่รถก่อน นี่ โอเคจ้ะของเรา 56A ข้างหน้าต่างมีทีวีด้วยนะครับ 242นี่ เราเจอกันที่บ้าน บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่เขามาเสิร์ฟข้าวด้วย รอดูว่าเอาอะไร เนาะรีวิว เอาไหม ประมาณนี้เนาะไม่ค่อยได้ยินหรอกได้ยินไหมเพราะว่าเสียงมันดัง หิวข้าว ชาร์จนี่ชาร์จไว้ ก็ชาร์จไว้ อันนี้ก็เป็นป้าเนี่ยใส่ชาร์จ แล้วก็ดูได้ นี่ก็ได้ ชาร์จก็ได้ รอกินเลย กดตัวก็จะแรง วางไว้นี่ จริงๆเดี๋ยวเราก็คืนเขาถ้าเราไม่เอา ตัง 2 เมตร กว่า 2 ชั่วโมงกว่า
We have sweet and sour chicken with fried rice or fish in chili paste with rice. 鸡肉炒饭、鱼饭，你要吃什么？ Fish. Zero. Viola. Here. After drink you come later. Right now we have red wine, white wine, and
ก็จะปวดหลังหน่อยๆ
red wine, white wine for now. After drink you come later. Here, enjoy.
เดินมากยืนมากก็เลยปวดหลัง
Sweet and sour chicken with fried rice, or the other one is fish chili paste with rice. The fish is a little bit spicy. The chicken is not spicy.
พี่ก็จะถามว่ามีอะไรบ้าง
Two chicken, yes. Alright, we have a Chinese tea, red wine, white wine นะคะ White wine.
พี่ก็ถามอะไรบ้าง
White wine. สวัสดีค่ะ Today คนไทยหรือเปล่าคะ
ครับ
ทานอะไรดีคะ มีปลาผัดพริกขิงกับข้าวสวย
เอา
หรือว่าจะเป็นไก่ไม่หวานกับข้าวผัดไข่ค่ะ
เอาไก่ครับ
ไก่นะคะ เดี๋ยวนะคะเชิญค่ะ
ใช่ไป
ขออนุญาตนะคะ ด้านในรับไวน์ขาวไวน์แดงด้วยไหมคะ
มีเป๊ปซี่ไหมครับ
เดี๋ยวเครื่องดื่มอย่างอื่นตามมานะคะ ตอนนี้มีไวน์ขาวไวน์แดงชาจีนค่ะ รับก่อนไหมคะ Red wine, sir.
พี่ครับ พี่มีแปรงสีฟันกับยาพาราไหมครับ
มีแปรงสีฟันค่ะ ยาพาราก็มีค่ะ แต่รบกวนรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหลังเสิร์ฟอาหารเอามาให้นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ปวดฟัน
ไหมคะ
ขอเขา แต่พี่ก็ดีมากเลย โอเค ตามนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้รีวิว ตามนี้เนาะ เดี๋ยวขอตัวกินก่อน รีวิวจ้า นี่ นี่ มีผ้าห่ม มีหมอน มีที่วางถาดอาหารนะจ๊ะ มีที่เก็บของ มีที่เหยียบเท้าเนาะ ตามนี้ มีวิวหน้าต่าง
และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please study the following demonstration, procedures, and signs. โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you.
ถึงบ้านแล้ว เย้
ลงจากเครื่อง ท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข 6 ค่ะ การบินไทยสายการบินสมาชิก Star Alliance ร่วมกับสายการบินเซินเจิ้นแอร์ไลน์ กัปตันอภิชาติและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ
ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว ดีใจมาก